สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูเก๋ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะช่วยให้เด็กๆ ได้สนุกสนานกับการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม วาดภาพ ระบายสี และกิจกรรมประดิษฐ์นะคะ และยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อมือ และตาให้ประสานสัมพันธ์กันแล้ว ยังช่วยฝึกสมาธิให้เด็กๆ ได้จดจ่ออยู่กับงานที่ทำด้วยนะคะ และยังช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆอีกด้วยนะ จากคาบเรียนที่แล้ว เด็กๆได้เรียนรู้ การออกแบบและวาดภาพสวนสัตว์จำลองไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วสวนสัตว์จำลองของเด็กๆ มีสัตว์อะไรอยู่บ้างคะ คุณครูเก๋อยากรู้จังเลย แล้วเด็กๆ มีสัตว์ที่ชื่นชอบในดวงใจหรือเปล่าคะสำหรับคุณครูเก๋นะคะ ชอบสัตว์ทะเลค่ะ สัตว์ที่คุณครูเก๋ชื่นชอบนะคะ คือ ยังไม่บอกดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูเก๋มีกิจกรรมงานประดิษฐ์มาฝากเด็กๆด้วยนะ กิจกรรมงานประดิษฐ์ของคุณครูเก๋ในวันนี้นะคะ มีทั้งวาดรูประบายสี แล้วก็ยังมีงานร้อยด้วยนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าคุณครูเก๋จะให้เด็กๆประดิษฐ์อะไรนะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ และประดิษฐ์พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ
เรามาเตรียมอุปกรณ์ร้อยเชือกหน้าสัตว์กันค่ะ กรรไกรปลายมน สีไม้หรือสีเทียน ปากกาเคมีสีดำ กระดาษร้อยปอนด์ขนาด A4 หรือใช้กระดาษที่แข็งกว่ากระดาษ A4 เครื่องเจาะตาไก่ หรือวัสดุที่สามารถเจาะรูได้ ไหมพรม หรือเชือก สก๊อตเทปใส
ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูเก๋จะใช้กระดาษร้อยปอนด์ในการวาดรูปนะคะ เราก็จะวาดรูปสัตว์ที่เราชอบนะคะ คุณครูเก๋ชอบหมึก ก็จะวาดรูปหมึกนะคะ เราก็จะเริ่มวาดหน้าหมึกนะคะ
วาดลงไปแบบนี้นะ ค่อยๆวาดนะคะ ใกล้จะเป็นรูปหน้าหมึกแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปเราจะวาดตรงนี้นะคะ ด้านข้างของหน้าหมึกนะคะ ข้างที่1ได้แล้วค่ะ ต่อไปข้างที่2นะคะ ได้แล้วค่ะ หน้าหมึกของเรานะคะ ต่อไปเราจะวาดตาของหมึกนะคะ ตาของหมึกก็จะกลมๆ ข้างที่1แล้วก็ ตาข้างที่2แล้วก็มีวงเล็กๆข้างในนะคะ เราก็จะวาดวงเล็กๆไปอีก1วงแบบนี้ค่ะ วาดตาข้างที่2มีวงเล็กๆ1วงค่ะ แล้วเราก็จะมีวงกลมเล็กๆอยู่ ที่หน้าหมึกนะคะ 2วง 1วง 2วง 3วง เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะระบายสีดำลงไปที่ตาดำของหมึกนะคะ ค่อยๆระบายแบบนี้นะคะ ได้แล้ว1ข้างนะคะ ตาดำข้างที่2ของหมึก ค่อยๆระบายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตาของหมึกนะคะ ขั้นตอนต่อไป คุณครูเก๋จะระบายสีนะคะ คุณครูเก๋เลือกใช้สีชมพูในการระบายหน้าหมึกนะคะ เรามาเริ่มระบายกันเลยค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆระบายไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆระบายไปเรื่อยๆใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ หน้าหมึกของเรา อีกนิดเดียวค่ะเด็กๆ ค่อยๆระบายไปเรื่อยๆนะคะ ใกล้แล้วค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เราก็จะได้หน้าหมึกแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะใช้กรรไกรปลายมนในการตัดหน้าหมึกนะคะ เราจะใช้กรรไกรปลายมนนะคะ ในการตัดหน้าหมึกนะ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดตามรอยขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้เครื่องเจาะตาไก่ในการเจาะรูเพื่อที่จะร้อยเชือกเข้าไปนะคะ เราจะเจาะรูไปจนครบ รอบๆหน้าหมึกนะคะ แต่ถ้าที่บ้านของเด็กๆไม่มีเครื่องเจาะนะคะ คุณครูรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยเจาะรูให้เด็กๆด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ คุณครูเก๋จะใช้ไหมพรมในการร้อยนะคะ เราจะใช้ไหมพรมในการร้อยหนวดหมึกนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ตรงปลายของไหมพรม คุณครูเก๋ใช้สกอตเทปพันปลายไว้ เพื่อที่จะสะดวกในการร้อยเข้าไปในรูนะคะ คุณครูเก๋จะร้อยเข้าไปแบบนี้นะคะ เราจะทำเป็นหนวดหมึกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สกอตเทป ปิดด้านหลังแบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราจะร้อยไปเรื่อยๆจนครบ รูด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็จะร้อยเข้าไปในรูแบบนี้นะคะ ใช้สกอตเทปแปะด้านหลัง เราใกล้จะได้หนวดหมึกแล้วนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ ได้หนวดหมึกแล้วนะคะ คุณครูเก๋จะใช้เชือกสีขาว2เส้นนะคะ แล้วก็พันปลายด้วยสกอตเทปนะคะ เพื่อที่จะง่ายในการร้อย ก็จะร้อยลงไปในรูแบบนี้นะคะ ร้อยขึ้น แล้วก็ร้อยลงแบบนี้นะคะ ทำสลับไปเรื่อยๆจนครบหน้าหมึกนะคะ ค่อยๆดึงเชือกนะคะ เดี๋ยวกระดาษจะขาดนะคะเด็กๆ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ร้อยขึ้น แล้วก็ร้อยลงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัดส่วนที่เหลือด้านหลังนะคะ ใช้กรรไกรตัดตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สกอตเทปแปะด้านหลังแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้หมึกแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คุณครูเก๋จะใช้เชือกสีขาวลอยเข้าไปในส่วนของ ตัวหมึกด้านบนนะคะ แล้วก็จะใช้ สกอตเทป พันที่ปลายแบบนี้นะคะ ไว้สำหรับห้อยตามหน้าต่างหรือประตูบ้านนะคะเด็กๆ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โมบายหมึกของคุณครูเก๋
มาแล้วค่ะ โมบายหมึกของคุณครูเก๋ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สวยไหมคะ เด็กๆอยากได้กันหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆชอบนะคะ วัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนก็ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆสามารถหาวัสดุอุปกรณ์จากที่บ้านของเด็กๆนะคะ แล้วมาประดิษฐ์เป็นโมบายหมึกนะคะ หรือเด็กๆอาจจะทำเป็นรูปสัตว์หน้าอื่นก็ได้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ขณะที่เด็กๆประดิษฐ์โมบายนั้น คุณครูเก๋รบกวนนะคะ ท่านผู้ปกครอง ถ่ายรูปผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ แล้วส่งกลับมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ คุณครูเก๋อยากรู้จังเลย ว่าผลงานของเด็กๆจะสวยหรือเปล่านะ แล้วก็อยากรู้ด้วยนะคะ ว่าเด็กๆจะประดิษฐ์เป็นรูปหน้าสัตว์อะไรคะ คุณครูรอชมอยู่นะคะสำหรับวันนี้ คุณครูเก๋ และเจ้าโมบายหมึกตัวนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ